ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เกิดข่าวใหญ่ขึ้นในวงการหมัดมวย เมื่อเกิดการล้มศึกชิงแชมป์โลกขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด โดยเหตุการณ์จลาจลวุ่นวายจากแฟนมวย มีการจุดไฟเผาเวที มีการพังอัฒจันทร์และข้าวของทรัพย์สินมากมาย เป็นการชิงแชมป์โลกระหว่างริคาโด คาโดนาเจ้าของมงกุฎโลกรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทชาวโคลัมเบีย กับวิชิต เมืองร้อยเอ็ด นักชกขวัญใจชาวไทย แต่เหตุที่การชิงแชมป์โลกต้องกลายเป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ เพราะแชมป์โลกกลับไม่ยอมขึ้นเวที เนื่องจากทางโปรโมเตอร์ผู้จัดไม่มีเงินจ่ายค่ารางวัลอีก หนึ่งล้านแปดแสนบาท โดยโปรโมเตอร์ขึ้นเวทีประกาศขอล้มศึกกลางคัน สำนักมวยไทยประกอบรายการก็ไม่ยอมขึ้นชก เหตุกลัวไม่ได้เงินเช่นเดียวกัน คราวนี้คนดูเลยฮือพังทั้งสนาม เผาทุกอย่างที่ขวางหน้า ต้องมีการขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาเสริม ตำรวจจับโปรโมเตอร์ในข้อหาฉ้อโกง โดยมีแฟนมวยตามแห่ไปแจ้งความที่โรงพักกันแน่นขนัด ประมาณค่าเสียหายทั้งเวทีและทรัพย์สินในสนามกว่า สามล้านบาท ส่วนแชมป์โลกกับผู้จัดการเพ่นผุงไปขอนแก่นโดยมีตำรวจคุ้มกัน ก่อนนั่งรถทัวร์เข้ากรุงเทพหนีความยุ่งเหยิงทันที เรื่องราวตำนานคดีดัง แฟนมวยร้อยเอ็ดจลาจล เผาเวที ล้มศึกชิงแชมป์โลกจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง โดยเหตุการณ์ความวุ่นวายในครั้งนี้ส่อเค้ามาตั้งแต่ช่วงเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อปรากฏว่าอนุชาวัชระตังคะ โปรโมเตอร์ผู้จัดศึกในครั้งนี้ ไม่ทราบว่าหายหน้าหายตาไปไหน ผู้จัดการแชมป์โลกคือมิสเตอร์มาซาโตหาไม่เจอเลยประกาศโผงผางออกมาว่า เงินรางวัลการชกตามกฎ ทางผู้จัดต้องจ่ายให้ครบก่อน ถ้าอนุชาหรือโปรโมเตอร์ไม่เอาเงินที่ขาดอีกเกือบ สองล้านบาทมาให้ จะไม่ยอมให้นักชกของตนขึ้นชกโดยเด็ดขาด สำหรับการชกในครั้งนี้นั้น ทางนักชกแชมป์โลกได้รับเงินงวดแรกไปแล้ว สี่แสน บาทเท่านั้น หลังจากนี้มิสเตอร์มาซาโตยังบอกอีกว่า เวทีชกเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ แคบหรือกว้างไปหรืออย่างไร ชกในร่มหรือกลางแจ้งก็ยังไม่รู้เลย ส่วนกรรมการก็อาจจะเอ็นเอียงก็ได้ยังมีความพะวงในเรื่องนี้อยู่ ต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเจ็ด วันเดียวกันนั้นเอง ผู้จัดการแชมป์โลกมิสเตอร์รามิโอมาซาโดและกรรมการให้คะแนนชาวโคลัมเบียหลุยดุนบาลารวมทั้งสักขีพยานมิสเตอร์ครอปเปอร์ได้นั่งประชุมกันอย่างหน้าดำคร่ำเครียดในห้องอาหารของโรงแรมเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเงินรางวัลอีกจำนวน หนึ่งล้านแปดแสน บาทที่ทางผู้จัดยังไม่เอามาให้และกลายเป็นมนุษย์ล่องหนไม่ยอมมาพบหน้าซึ่งถ้าไม่เอาเงินมาให้ก็จะไม่มีการขึ้นเวทีชกพร้อมทั้งระบุด้วยว่าต้องเป็นเงินดอลลาร์เท่านั้นเงินไทยไม่ยอมรับคือ เก้าหมื่น ดอลลาร์ ในขณะนั้นเองพญาอินทรีผู้มากบารมีในวงการมวยเทียมบุญอินทรบุตรและคณะได้เดินเข้ามาในห้องอาหารฝ่ายแชมป์โลกจึงเรียกเข้ามาสอบถามถึงปัญหาเงินดังกล่าวพร้อมทั้งพูดว่าเทียมบุญในฐานะผู้ติดต่อต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ซึ่งพญาอินทรีได้ตอบปฏิเสธว่าเพียงผู้ติดต่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินติดต่อในฐานะของสภามวยอาชีพเท่านั้นทั้งสองฝ่ายได้ถกเถียงกันลั่นห้องอาหารกระทั่งพญาอินทรีทุบโต๊ะอาหารเสียงดังสนั่นพร้อมทั้งประกาศว่าจะขึ้นชกหรือไม่ก็ตามใจแต่ไม่รับรู้ในเรื่องเงินทั้งสิ้นซึ่งทางผู้จัดการแชมป์โลกก็กล่าวว่าการชกครั้งนี้จะไม่มีเกิดขึ้นทางฝ่ายผู้จัดต้องจ่ายค่าเสียหายในการฝึกซ้อมตลอดระยะสองเดือนที่ผ่านมาและการเจรจาต่างๆก็ยังไม่ลงเอย กระทั่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนถึงเวลาชกคู่ชิงแชมป์โลกจะเริ่มขึ้นเกือบสองชั่วโมงนายอนุชาวัชรตังคะผู้จัดศึกชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ได้เดินทางมาถึงเวทีมวยชั่วคราวที่บึงพลาญชัยด้วยใบหน้าหม่นหมองโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจให้การอารักขาเกือบสิบคนโดยนายอนุชาได้ก้าวขึ้นบนเวทีขอไมโครโฟนก่อนจะกล่าวกับแฟนมวยนับหมื่นรอบสนามว่ากระผมนายอนุชาวัชรตังคะหรือในนามสิงห์สังเวียนที่ชาวอีสานรู้จักดีมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้พยายามต่อสู้มาโดยตลอดการทำงานครั้งนี้เมื่อเริ่มแล้วนายอนุชามีแต่ใจมีแต่ความจริงต่อวงการมวยต่อนักมวยและชาวอีสานกระผมมีความจำเป็นขอกราบแทบเท้าขอพี่น้องชาวอีสานจงโปรดเมตตาสงสารต่อกระผมซึ่งศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้นายอนุชาขาดความสามารถหลังการชั่งน้ำหนักในตอนเช้ากระผมได้พยายามทุกวิถีทางที่จะปฏิบัติตามสัญญาของการชิงแชมป์โลกโดยจ่ายเงินให้แชมป์โลกไปแล้ว แปดแสน บาทซึ่งกระผมมีหลักฐานในการจ่ายโอนจากธนาคารเรียบร้อยตลอดจนได้จ่ายค่าเครื่องบินและคณะแชมป์โลกไปก่อนแล้วจำนวน สี่แสน บาททั้งยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพื่อการจัดการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลกครั้งนี้แต่แล้วจนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ก็ได้ชี้ชะตาผมว่าไม่สามารถจะให้มีการแข่งขันชกมวยคู่ชิงแชมป์โลกได้กระผมจึงขอกราบลาออกจากวงการมวยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกระผมพร้อมจะต่อสู้ขอยืนหยัดแม้ถูกประณามว่าหลอกลวงซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวกระผมขอกราบแทบเท้าต่อแฟนมวยอีกครั้งเงินรายได้ในวันนี้จะไม่มีการนำเข้ากระเพาะหรือลูกเมียของผมแต่ประการใดกระผมขออำลาจากวงการมวยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและหวังว่าจะให้อภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อสิ้นคำประกาศนายอนุชาแฟนมวยรอบสนามกว่า แปดพัน คนต่างโห่ร้องตะโกนด่าพร้อมกันนั้นแฟนมวยเลือดร้อนจากชั้นสามก็พังอัฒจันทร์ฮือลงมาชั้นสองอลหม่านไปหมดโฆษกสนามประกาศว่ามวยไทยประจำรายการจะชกต่อไปจนครบคู่คนดูก็ยิ่งโห่หนักจนบุกเข้ามาถึงที่นั่งชั้นริงไซด์เป็นผลให้แฟนมวยที่ตีตั๋วริงไซด์อยู่เดิมต้องวิ่งหนีกันอุตลุด อย่างไรก็ดีขณะที่แฟนมวยกำลังโกลาหลโอลหม่านอยู่รอบเวทีข้างบนเวทีนักมวยไทยก็ยังคงชกต่อไปท่ามกลางเสียงเฮของแฟนมวยบางกลุ่มที่ดูมวยไปและคนกับเสียงโห่ฮาป่าของผู้ที่ตีตั๋วเข้ามาหวังดูศึกชิงแชมป์โลกแต่ต้องพลาดหวังจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นท่าไม่ดีรีบยกกำลังกันเข้ามาคุมคณะผู้จัดศึกชิงแชมป์โลกโดยมีแฟนมวยกลุ่มหนึ่งราวๆ สองพัน คนเฮโลตามไปล้อมโรงพักไว้แน่นขนาดด้วยความโกรธแค้น ทางด้านพญาอินทรีเทียมบุญอินทรบุตรโปรโมเตอร์ซึ่งเป็นผู้ติดต่อแชมป์โลกริคาโดให้มาป้องกันตำแหน่งกับวิชิตเมืองร้อยเอ็ดถึงกับหงายหลังเป็นลมเมื่อแชมป์โลกริคาโดหายตัวไม่ยอมชกขณะเดียวกันโลเปซาเลียนผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศของทางเทียมบุญก็พลอยลมใส่ไปด้วยเรียกหายาดมผ้าเช็ดหน้าให้วุ่นวายพลางอุทานว่าเสร็จแน่ถ้าข่าวนี้ป่าประกาศไปทั่วโลกคงหากินกันต่อไม่ได้แล้วต่อไปจะสั่งนักมวยที่ไหนมาชกในเมืองไทยใครเขาจะมา ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจังหวัดประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนายศักดาอ้อพงศ์พลตำรวจตรีสมิทธิ์ภูลสวัสดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคห้านายวิโรจน์อมรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดและพันตำรวจเอกประชาพรหมนอกผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดได้เปิดประชุมเครียดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเปิดแถลงให้สื่อมวลชนทราบว่าการจัดศึกมวยโลกในครั้งนี้จังหวัดไม่มีส่วนรับรู้หรือมีส่วนได้เสียเพียงแต่ให้เช่าสถานที่ด้านพันตำรวจเอกประชาพรหมนอกผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดได้แถลงว่าขอให้แฟนมวยแบ่งกลุ่มกันตามราคาตั๋วที่ซื้อไว้เช่นใครซื้อราคา เก้าสิบเก้า บาทให้รวมกลุ่ม เก้าสิบเก้า บาทไปเข้าแจ้งความซึ่งปรากฏว่าแฟนมวยได้ทยอยกันเข้าแจ้งความ สามร้อย รายในข้อหาฉ้อโกงประชาชน ส่วนวิชิตเมืองร้อยเอ็ดนักชกชาวไทยซึ่งกลายเป็นม่ายล้างคู่ชิงแชมป์โลกก็ยังไม่ทราบว่าตนเองไม่ได้ขึ้นชิงยังคงเตรียมพันมือและนวดที่โรงแรมก่อนจะมาสนามเมื่อผู้สื่อข่าวไปแจ้งก็งงและไม่เชื่อจนสนองรักวานิชเทรนเนอร์ซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆเล่าเหตุการณ์ให้ฟังจึงเชื่อวิชิตกล่าวว่าผิดหวังมากเพราะรอวันนี้มานานทางด้านสนองก็พูดเสริมว่าเอ็งไม่ต้องเสียใจกูเสียใจมากกว่าแล้วก็เก็บข้าวของกัน สำหรับแชมป์โลกริคาโดคาโดนามีรายงานว่าหลังจากที่ไม่ยอมขึ้นชกได้จัดเตรียมข้าวของลงกระเป๋าจากโรงแรมศรีชุมพลอันเป็นที่พักโดยมีตำรวจนอกเครื่องแบบเฝ้าเต็มไปหมดจากนั้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเศษริคาโดก็กระโดดขึ้นรถตำรวจมุ่งหน้าไปยังจังหวัดขอนแก่นเพราะเกรงว่าแฟนมวยเลือดร้อนจะตามมารุมประชาทัณฑ์ ในเวลาต่อมาที่บึงพลานชัยเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที แฟนมวยเริ่มขว้างปาสิ่งของและเก้าอี้หลังจากอดทนอดกลั้นมานานโดยจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ทราบว่าริคาโดน่าจะไม่ยอมชกกับวิชิตแน่แล้วแต่เมื่อทางสนามประกาศว่ามวยไทยทุกคู่จะชกกันหมดแต่ในขณะเดียวกันบรรดานักมวยไทยซึ่งแต่ละคนมีราคาค่าตัวในการชกกันคนละหลายหมื่นบาทกลับไม่ยอมขึ้นชกเพราะก็ไม่ทราบว่าเมื่อชกแล้วจะไปเอาเงินค่าตัวที่ไหน หลังจากที่มวยไทยไม่ชกผ่านไปแล้วสามคู่จนถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่ระหว่างผ่านศึกน้อยควีนชุมแพกับเริงณรงค์สิริพงศ์ปรากฏว่าเริงนายก ปรากฏว่าเริงณรงค์ไม่ยอมขึ้นเวทีแม้ผ่านศึกน้อยจะขึ้นไปนั่งรอบนเวทีเป็นเวลานานแล้วก็ตามเมื่อเป็นดังนี้กลุ่มแฟนมวยในสนามจึงเริ่มโห่เป็นระยะระยะแต่ทางโฆษกสนามก็แก้สถานการณ์ด้วยการประกาศให้คู่ต่อไปอรชุนน้อยฮอมหาชัยกับสนธิเดชมิตรภักดีขึ้นมาชกเมื่อคู่นี้ชกกันจบสิ้นคู่ต่อไปคือสมิงหนุ่มสิทธิบุญธรรมกับจักรชัยน้อยศักดิ์วิทยาก็เริ่มสร้างเหตุการณ์ถล่มเวทีในคู่นี้เอง เมื่อสมิงหนุ่มสิทธิบุญธรรมขึ้นบนเวทีพร้อมพี่เลี้ยงและกรรมการแต่ปรากฏว่ากลับไม่มีแม้แต่เงาของจักรชัยน้อยศักดิ์วิทยาแม้ทางสนามจะประกาศตัวเรียกจักรชัยน้อยครั้งแล้วครั้งเล่าจนในที่สุดแฟนมวยซึ่งอดรนทนไม่ไหวก็เริ่มถล่มเวทีด้วยการขว้างปาสิ่งของทุกอย่างที่มีระดมไปที่เวทีมวยเป็นจุดเดียวนอกจากนี้เก้าอี้หลายตัวยังถูกรื้อถอนขว้างปาไปด้วยจนกรรมการต้องกระโดดลงจากเวทีเป็นคนแรกตามด้วยสมิงหนุ่มและพี่เลี้ยงจากนั้นทั้งคนดูกรรมการนักมวยก็เกิดการอลวนอลเวงชุลมุนวุ่นวายกันทั่วสนามไปหมดโดยก่อนหน้าจะมีการถล่มเวทีนั้นมวยไทยคู่เอกของรายการนี้คือแมวป่าสิทธิ์ช่างกับพันมงคลฮอมหาชัยซึ่งทั้งคู่มีค่าตัวราวๆ ห้าหกหมื่นบาทก็แสดงตัวว่าถ้าไม่ได้เงินก่อนก็จะไม่ขึ้นชกแต่ยังไม่ทันถึงคู่เอกคู่ของสมิงหนุ่มกับจักรชัยน้อยก็บังเอิญมีค่าตัวราวๆเดียวกันเหมือนกันก็ไม่ขึ้นชกบนเวทีจึงเกิดเรื่องดังกล่าวและในที่สุดเมื่อนาทีจลาจลมาถึงเก้าอี้นับร้อยตัวทยอยปลิวลงมาราวกับห่าฝนจนถูกสายไฟฟ้าริมขอบเวทีเกิดไฟช็อตแลบแปบปราบทันใดนั้นเองอัฒจันทร์ทางด้านคนดูก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นโดยรอบเมื่อคนดูที่โกรธแค้นสุดขีดจุดกระดาษหนังสือพิมพ์และเศษขยะเผาจนเปลวไฟลุกโชนอย่างน่ากลัวขณะนั้นมีคนกำลังเมารายหนึ่งแสดงความกล้าหาญอย่างบ้าบิ่นขึ้นไปบนเวทีแล้วนอนกลางหลา ขณะนั้นก็มีขี้เมารายหนึ่งกระโดดขึ้นไปบนเวทีนอนแผ่หลาจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องกระโดดขึ้นไปลากลงมากรรมการและเจ้าหน้าที่รอบสนามต่างวิ่งหนีความโกลาหลอลหม่านกันอุตลุดโดยคงเหลือเพียงวีรพงษ์ยาวโนภาสผู้สื่อข่าวไทยรัฐที่ยังนั่งพากรายงานสดๆผ่านโทรศัพท์สายตรงสู่สำนักงานใหญ่ไทยรัฐกระทั่งในที่สุดไฟก็ลามเลียมมาจนถึงขอบเวทีเศษไม้ดวงไฟล่วงกล่าวเจ้าหน้าที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเห็นท่าไม่ดีเกรงว่าเครื่องโทรศัพท์จะสูญเสียแน่จึงเข้ามานำเครื่องไปจากผู้สื่อข่าวทำให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐก็ต้องเผ่นตามไปด้วยพร้อมรายงานเหตุการณ์อลหม่านสดๆในสนามเป็นประโยคสุดท้ายก่อนที่สายโทรศัพท์จะถูกตัดไปว่ารถดับเพลิงสามคันที่จะวิ่งเข้าไปดับไฟที่ลุกโชติช่วงในสนามไม่สามารถเข้าไปได้รวมเหตุการณ์โกลาหลอลหม่านวุ่นวายในสนามประมาณ สี่สิบห้า นาทีก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าไปควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดลงได้ มีรายงานเพิ่มเติมจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองร้อยเอ็ดว่าแฟนมวยที่โกรธแค้นต่างทยอยเข้าแจ้งความจนเสมียนเวรพิมพ์ดีดจนเหงื่อไหลใครย้อยมีรายชื่อผู้แจ้งความทั้งหมดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ แผ่นกระดาษฟูลสแกปโดยร้อยตำรวจตรีศักดาแสงเดือนนายร้อยเวรต้องสั่งเพิ่มเสมียนเวรให้เข้ามาช่วยจดข้อความและรายชื่อแฟนมวยโดยพนักงานสอบสวนตั้งข้อหานายอนุชาวัชรตังคะกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบสาม ฐานฉ้อโกงประชาชนซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากเหตุการณ์จลาจลในสนามมวยแล้วรายการสวนสนุกรอบเวทีบึงพลาญชัยก็พลอยประสบการณ์ขาดทุนอย่างย่อยยับยังผลให้วิเชียรลูกราชบุรีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียวและไม่สามารถยกขบวนกลับบ้านได้เนื่องจากไม่มีค่าน้ำมันรถจนต้องครวญผ่านผู้สื่อข่าวว่าแย่แล้วกลับก็กลับไม่ได้ข้าวเย็นยังไม่รู้จะกินที่ไหนอยากได้เพียงค่าน้ำมันรถเท่านั้นจะได้ยกขบวนไปแสดงที่อื่นต่อ สำหรับในรายการศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ปรากฏว่ามีวงดนตรีแชมป์โลกลูกทุ่งของแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ซึ่งจะต้องยกวงมาเปิดทำการแสดงโชว์เป็นครั้งแรกปรากฏว่าในช่วงเช้าวันชกอดีตแชมป์โลกชื่อดังแสนศักดิ์นำเงินมัดจำจำนวน สามพัน บาทมาคืนกับผู้จัดและขอไม่เปิดการแสดงเหมือนรู้ว่าจะมีเหตุอลเวงโกลาหลเกิดขึ้นแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์จึงตัดสินใจเปลี่ยนโปรแกรมการแสดงเปิดวงอย่างกระทันหันโดยยกวงไปเปิดการแสดงที่บ้านไผ่แทน หลังเหตุการณ์จลาจลภายในเวทีแชมป์โลกริคาโดคาโดนาพร้อมผู้จัดการทั้งสองคนคือออสวันโดซานเชสและมาชาโดได้พากันเก็บข้าวของพร้อมกับเดินทางออกจากจังหวัดร้อยเอ็ดมุ่งหน้าไปจังหวัดขอนแก่นโดยผู้จัดการของแชมป์โลกเผยว่าจะชกกับใครก็ได้ขอให้ได้เงินก่อนตามสัญญาตำแหน่งแชมป์โลกเป็นตำแหน่งทำเงินเมื่อไม่ให้เงินจะต่อยได้อย่างไร เมื่อเดินทางถึงขอนแก่นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากร้อยเอ็ดก็พาคณะแชมป์โลกเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่นถึงสาเหตุที่เดินทางมาไม่ได้เบี้ยวการชกแต่ถูกผู้จัดเบี้ยวก่อนโดยแจ้งความไว้เป็นหลักฐานก่อนพร้อมทั้งจะขอเดินทางเข้ากรุงเทพทันทีโดยรถทัวร์ในคืนวันที่สิบเจ็ดนั่นเอง ทางด้านพญาอินทรีเทียมบุญอินทรบุตรซึ่งติดตามคณะแชมป์โลกมาถึงขอนแก่นได้เปิดเผยความรู้สึกด้วยใบหน้าหมองหม่นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ว่าเป็นเรื่องของหุ้นส่วนของนายอนุชาเองที่ใจไม่ถึงครั้งแรกเตรียมเงินที่ได้จากการขายตั๋วหน้าสนามไปให้แต่มีไม่พอเพราะได้แค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเมื่อหาเงินไม่ได้จึงเกิดการอลเวงขึ้นและเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เงินมัดจำที่ให้ไปแล้วก็ต้องเสียไปฟรีเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยพร้อมทั้งยังเผยต่ออีกว่าการล้มงานในวันนี้ทางโปรโมเตอร์คือนายอนุชาต้องประสบกับการขาดทุนไปไม่ต่ำกว่าสี่ล้านบาทจากเงินที่ใช้ไปแล้วเกือบ แปดแสน บาทก็เลยตัดสินใจเลิกเลยดีกว่าเพราะขาดทุนมากไปกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วยังจะมีการจัดการชกอีกหรือไม่พญาอินทรีโปรโมเตอร์ใหญ่ชื่อดังกล่าวว่าต่อไปนี้การจัดมวยชิงแชมป์โลกคงไม่มีให้ดูกันอีกแล้วผู้สื่อข่าวสำทับว่าแล้วทำไมไม่ปลอบใจแฟนมวยทางพญาอินทรีกล่าวว่ากูกลับไปร้อยเอ็ดกูก็โดนเหยียบนะสิพญาอินทรีกล่าวพร้อมดมยาดมตลอดเวลา เวลาต่อมา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีเหตุการณ์ที่บึงพลานชัยยังโกลาหลอลหม่านต่อไปกระทั่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ดสั่งตัดไฟทันทีทำให้เวทีบึงพลานชัยนั้นมืดสนิทมีแต่แสงไฟจากการเผาเวทีลุกโชติช่วงแต่รถดับเพลิงยังเข้าสนามไม่ได้ต้องใช้วิธีฉีดน้ำจากภายนอก ขณะนั้นมีคนกลุ่มหนึ่งใช้เครื่องขยายเสียงประกาศให้คนดูซึ่งยังอยู่ในสนามนับพันคนให้กลับบ้านไปแต่ยังไม่มีใครฟังยังคงอาละวาดโห่ฮาป่าทำลายสนามอย่างมันมือมีการวิ่งเข้ากระชากหัวสูบน้ำรอบๆเวทีจนเจ้าหน้าที่เห็นท่าไม่ดีต้องส่งวิทยุด่วนขอกำลังเพิ่มเติมจากมหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียงอีกสองหมวดขณะนั้นมีการรวมกำลังเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณนั้นแล้วกว่าสามร้อยสามสิบนายซึ่งเบื้องต้นระดมมาจากอำเภอรอบนอกของจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งแปดอำเภอโดยมีพันตำรวจเอกประชาพรหมนอกผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดยืนควบคุมสั่งการตลอดเวลา พันตำรวจเอกประชาเผยว่าประมาณการค่าเสียหายครั้งนี้น่าจะ สามถึงสี่ ล้านบาทโดยเฉพาะหลอดไฟบนเวทีนั้นพังย่อยยับไปทั้งสิบดวงเครื่องขยายเสียงก็พินาศไม่เหลือตัวเวทีที่ยืมมาจากยโสธรพังเรียบซึ่งพันตำรวจเอกประชากล่าวว่าโปรโมเตอร์ต้องรับผิดชอบทั้งหมดสำหรับแฟนมวยที่ก่อความวุ่นวายยังไม่สามารถจับได้เลยแม้แต่คนเดียวเพราะตำรวจเกรงว่าหากมีการจับกลุ่มจะเกิดสถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก ตอนนี้ฝูงชนบ้าคลั่งมากทำอะไรรุนแรงไม่ได้พันตำรวจเอกประชาพรหมนอกกล่าวอย่างน่าเห็นใจ ครั้นต่อมาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาได้มีกลุ่มวัยรุ่นขบวนใหญ่มุ่งหน้าไปยังร้านตัดเสื้อร้านหนึ่งในถนนเปรมประชาราษฎร์กลางเมืองร้อยเอ็ดซึ่งเป็นร้านของภรรยาของนายอนุชาวัชรตังคะโปรโมเตอร์ใหญ่กลุ่มวัยรุ่นเต็มไปด้วยความขุ่นแค้นจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเกรงว่าจะเกิดการวุ่นวายจนถึงขั้นเผาร้านเลยรีบส่งกำลังเข้าไปดูแลแต่ปรากฏว่าภรรยานายอนุชารู้แกวขนลูกๆหลบไปก่อนแล้วจึงรอดพ้นจากความวุ่นวายไปได้อย่างหวุดหวิด สำหรับเบื้องหลังที่แท้จริงก่อนเกิดเหตุจลาจลในสนามนั้นในเวลาต่อมาจึงได้รับการเปิดเผยว่าผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายศักดาอ้อพงศ์เป็นคนบอกให้นายอนุชาไปประกาศงดการชกตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาแล้วเนื่องจากเห็นว่านายอนุชาไม่มีทางจะหาเงินมาจ่ายได้แน่และริคาโดก็คงไม่ขึ้นชกแต่นายอนุชาอ้างว่าขอเวลาอีกนิดหนึ่งจากนั้นก็ไปสำรวจตามห้องขายตั๋วพบว่าขายตั๋วได้เงินสดเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นไม่เพียงพอจ่ายให้แชมป์โลกจึงขึ้นไปประกาศงดการชกเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนเป็นเหตุของจลาจลดังกล่าว มีรายงานเพิ่มเติมว่าก่อนที่คณะของแชมป์โลกมาซาโดผู้จัดการจะเดินทางไปถึงจังหวัดขอนแก่นได้มีการตกลงประชุมเป็นครั้งสุดท้ายกับนายแคล้วธนิกุลและนายคริสสารสินจากบริษัทไทยน้ำทิพย์และกรรมการจากฝ่ายไทยโดยว่าจะจัดศึกชิงแชมป์โลกขึ้นใหม่โดยยินดีจ่ายค่าชกให้แชมป์โลก หนึ่งล้านสี่แสนบาทพร้อมตั๋วเครื่องบินไปกลับสองที่นั่งโดยจะจัดที่เวทีราชดำเนินหรือลุมพินีที่ใดที่หนึ่งในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์หน้านี้หรือมีกำหนดภายในไม่เกิน สิบสี่ วันข้างหน้าและจะมีการถ่ายทอดโทรทัศน์ไปทั่วประเทศโดยโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องห้าซึ่งทางมาซาโดผู้จัดการแชมป์โลกก็ตกปากรับคำเป็นที่เรียบร้อยส่วนจะเป็นเวทีใดวันไหนนั้นต้องรอคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ในเวลาต่อมาปรากฏว่าคณะแชมป์โลกริคาโดคาโดนาหลังจากถึงกรุงเทพแล้วเข้าพักที่โรงแรมฟลอริดาเป็นการทันทีจากนั้นเมื่อถึงโรงแรมริคาโดก็ขึ้นห้องแล้วปล่อยผู้จัดการกับกรรมการชาวโคลัมเบียมิสเตอร์หลุยดุนบาร่าพร้อมพรรคพวกกลุ่มใหญ่เข้ามาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวโดยบอกว่าขอให้นักมวยได้พักผ่อน โดยคณะแชมป์โลกริคาโดกลับบอกปัดข้อเสนอของทางฝ่ายไทยในการจะจัดศึกชิงแชมป์โลกในไทยแม้ว่าจะรับประกันในเรื่องเงินทั้งหมดให้ทางไทยติดต่อกับสมาคมมวยโลกเองเพราะต้องฟังคำสั่งว่าจะให้ป้องกันกับใครต่อไปเมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นยืนยันว่าจะบินกลับในวันที่ สิบแปด นี้แน่โดยเผยว่าเห็นใจนายอนุชาวัชรตังคาผู้จัดและไม่ได้เรียกร้องเรื่องอื่นใดอีกถือว่าเป็นประสบการณ์ฝากขอบคุณประชาชนชาวไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี เป็นอันว่าความหวังในการที่วิชิตเมืองร้อยเอ็ดจะได้ขึ้นเวทีชิงแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทของสมาคมมวยโลกกับริคาโดคาโดนาตามความหวังที่จะจัดให้มีในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าที่กรุงเทพนั้นหลังความวุ่นวายที่ร้อยเอ็ดหมดสิ้นไปทางฝ่ายไทยซึ่งนำโดยเทียมบุญอินทรบุตรและเทพนิมิตอินทรบุตรก็ได้เปิดการเจรจาในช่วงเที่ยงวันที่ สิบแปด มีนาคมที่โรงแรมฟลอริดาอย่างจริงจังโดยทางฝ่ายไทยได้ให้เหตุผลว่าตอนนี้มีผู้ที่ยินดีจะรับช่วงจัดศึกครั้งนี้ใหม่และเรื่องเงินรางวัลทั้งหมดก็จะจ่ายให้ทันทีไม่มีบิดพลิ้วหรือมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นอีกซึ่งภายหลังที่ได้รับข้อเสนออย่างจริงจังมิสเตอร์มาซาโดผู้จัดการของริคาโดคาโดนาได้ตอบว่าตามกฎแล้วทางแชมป์โลกต้องปรึกษากับสมาคมมวยโลกก่อนตนเองไม่สามารถตัดสินใจปัญหาดังกล่าวได้ดังนั้นจึงต้องเดินทางกลับรอให้สมาคมมวยโลกสั่งว่าจะป้องกันตำแหน่งกับใครต่อไปซึ่งเท่าที่ทราบหลังป้องกันตำแหน่งเสร็จผู้ชนะต้องไปป้องกันตำแหน่งกับนักมวยญี่ปุ่นสำหรับเรื่องนี้ตนเองก็ไม่ได้รังเกียจรังงอนยินดีจะชกกับวิชิตแต่อย่างที่บอกต้องให้สมาคมมวยโลกชี้ขาดดังนั้นตอนนี้มีทางเดียวคือทั้งฝ่ายไทยต้องติดต่อผ่านไปยังสมาคมมวยโลกและทางที่ดีที่สุดคือทำหนังสือขอโทษและชี้แจงให้ทางสมาคมมวยโลกทราบด้วยโดยเรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นประสบการณ์คณะแชมป์โลกเองก็เสียใจและรู้สึกสงสารโปรโมเตอร์อนุชามากและจะไม่เรียกร้องอะไรอีกแล้วเท่านี้เขาก็แย่แล้ว นอกจากนี้มิสเตอร์มาซาโดยังฝากขอบคุณแฟนมวยชาวไทยที่เข้าใจในเหตุการณ์และฝากบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยทำงานได้ดีมากประทับใจในการให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีผมขอขอบคุณเป็นอย่างมาก โดยนายเทพนิมิตอินทรบุตรเผยว่าคณะแชมป์โลกจะเดินทางกลับในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยขอให้ตนเองดำเนินการเรื่องตั๋วเครื่องบินโดยผู้จัดการทั้งสองขอเดินทางแวะโตเกียวแล้วไปนิวยอร์กขณะที่ริคาโดกับเทรนเนอร์และกรรมการชาติเดียวกันจะบินตรงไปยังนิวยอร์กซึ่งขณะนี้กำลังหาเที่ยวบินให้อยู่ ทางด้านวิชิตเมืองร้อยเอ็ดซึ่งกลายเป็นนักชกโชคร้ายเป็นไม้ไม่ได้ขึ้นชิงมงกุฎโลกอย่างน่าเสียดายก็เดินทางกลับกรุงเทพพร้อมสนองลักวานิชเทรนเนอร์ซึ่งสั่งให้ลงมือซ้อมตามปกติไม่ได้ให้หยุดโดยนักชกจากเมืองร้อยเอ็ดกล่าวกับผู้สื่อข่าวถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้เพียงคำเดียวว่าเสียใจที่สุดครับ วิชิตเมืองร้อยเอ็ด ชื่อจริงวิชิตสุวรรณพฤกษ์ภูมิลำเนาอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ชื่อในการชกมวยไทยโกตองเมืองร้อยเอ็ดเคยเป็นอดีตแชมป์มวยสากลรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทของเวทีลุมพินีและยังเคยเป็นแชมป์เหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นกีฬาแห่งชาติถึงสามปีซ้อนในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก่อนจะเบนเข็มมาชกมวยสากลอาชีพวิชิตเมืองร้อยเอ็ดมีโอกาสอีกครั้งในชีวิตเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เมื่อเขามีโอกาสได้เดินทางไปชิงแชมป์โลกจูเนียร์เฟเธอร์เวทสมาคมมวยโลกที่ประเทศอาร์เจนตินาก่อนจะเป็นฝ่ายแพ้คะแนนหลังจากการชกครบ สิบห้า ยกให้แก่แชมป์โลกเจ้าถิ่นเซอร์จิโอวิกเตอร์พันมา หลังจากนั้นอีกสองปีวิชิตมีโปรแกรมขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้งกับลีโอครูซเจ้าของแชมป์โลกในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แต่ในระหว่างที่เขากำลังเข้าค่ายซ้อมอยู่นั่นเองเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนไม่มีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้งจบสถิติการชกมวยสากลอาชีพตลอดชีวิตไว้ที่การชนะ สิบสอง ครั้งซึ่งเป็นการชนะน็อกถึง หก ครั้งแพ้ หนึ่ง ครั้งและเสมอ หนึ่ง ครั้ง วิชิตเมืองร้อยเอ็ด กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องเล่าอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel